ครบนะครับหมอ
ครบเรียบร้อยแน่นอน
โอ้ได้ได้
โอ้คนวิ่งกันพลาดเลยนั่นน่ะ
สงสัยไฟจะไหม้นะเนี่ยคุณหมอไม่รู้จะถึงร้านเราป่ะเนี่ย
คงไม่หรอกมั้ง
อืมอะไรก็ร้านหมอก่อนอ้าวไฟ
เฮ้ย เดี๋ยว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 อยู่นิ่งๆก่อนนะ
เฮ้ย ทำไมผมจะไปแล้วคุณหมอมีอะไรฮะหมอ
เดี๋ยวของหาย
โอ้ยร้านเลือขายแต่ยาราคาพื้นบ้านมันไม่ใช่พวกร้านเพชรร้านพลอยซะหน่อยไปดีกว่าฉันไปดูไฟดีกว่าเออ
เดี๋ยวดิเฮ้ย โถ่เอ้ยมันจะถูกจะแพงมันก็ค่าแรงเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย จะเฮ้ยทำไมเราโอ้โหคนไม่ใช่ผีหมอ
เฮ้ย ใครก็ตกใจทั้งนั้นแหละเอาไฟฉายสองหน้าทำไมเนี่ย
หน้าดำขนาดนี้ไปช่วยเขาดับไฟมา
อ๋อ
และ พลาดโดนไฟลวกนะครับหมอครับ
อืม
ทีนี้ไอยาที่บ้านเนี่ยที่มีอยู่ในตู้เนี่ยมันก็หลอดนิดเดียวอะครับใช้แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วครับคุณหมอ
นี่ไงนี่ไงบอกแล้วซื้อทั้งทีนะซื้อหลอดใหญ่ๆไปเลยนะจะได้ทาตั้งแต่หัวจดเท้าอ่าว่าแต่ยาอะไรอ่ะ
ไอยาพันเนี้ยมันก็มีแบบเดียวนี่แหละคุณหมอ
เฮ้ยมันยาทาแผลไฟไหม้มีตั้งสองแบบแบบนึงพวกน้ำร้อนลวกเฉยๆไม่ติดเชื้อพวกนี้เนี่ยใช้ฟีนอลได้นะอีกแบบนึงเป็นแบบครีมแบบเนี้ยนะนี่หลอดอย่างนี้เลยบิ๊กเบิ้มจะทายังไงก็ได้แบบครีมเนี่ยเขาไว้ทาแผลติดเชื้อแล้วนะล้างแผลสะอาดก่อนแล้วทาทุกวันแผลหาย
ไหนๆก็มาแล้ว
อืม
ทาเลยครับคุณหมอครับขอบคุณมากครับทาให้เลยนะครับ
<laughs> เออซื้อยัง
ขายอีกแล้วเท่าไหร่ครับคุณหมอ
เจ็ดสิบห้าบาทเอง
โอ้ ไฟมาพอดีเลยคุณหมอทีนี้ เงินในกระเป๋าเนี่ยไม่พอหรอกครับผมว่ามันวันนี้เตรียมมาไม่พอครับคุณหมอคือไม่ไม่ซื้อครับไม่ซื้อเดี๋ยวผมเอายากลับด้วยเลยแล้วกันครับอ๋อไฟฉายด้วยขอบคุณมากครับ
อะไรอีกเนี่ย อีกละ อีกแล้ว โอ้มาบ่นอย่างเดียวไม่เคยซื้อเลย เฮ้ย นี่มันกล่องเล็กนี่เฮ้ยเอากล่องใหญ่ไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเสียรู้อีกแล้วไอ้ฮีโร่ไมซินเอ้ย ผมก่อน